การประกวด Miss Supranational สองพันยี่สิบสาม ได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยปีนี้จัดที่ประเทศโปแลนด์ สาวไทยที่เป็นตัวแทนประเทศไทย Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสาม คือเฟิร์สหวัง หรือเฟิร์ส ภัทราพรหวัง สาวไทยเชื้อสายไต้หวัน เจ้าของส่วนสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ที่บินลัดฟ้าไปประเทศโปแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา และได้เข้ากองเป็นที่เรียบร้อย เฟิร์สหวังอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นศิษย์เก่าระดับมัธยมของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี จากวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยรังสิต สาขาการจัดการธุรกิจด้านการบิน ซึ่งตอนนี้เธอกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ในสาขาการสื่อสารการตลาดและแบรนด์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ซึ่งสาวเฟิร์สหวังเคยผ่านเวทีการประกวดที่ประสบความสำเร็จทั้งเวทีไทยและเวทีนานาชาติ มีประสบการณ์ด้านนางงามมาอย่างโชกโชน เริ่มต้นเมื่อปี สองพันสิบสี่ เข้าร่วมการประกวด Miss Grand Thailand สองพันสิบสี่ จากเวทีนี้ทำให้เธอได้รับ Miss Intercontinental Thailand สองพันสิบสี่ เป็นตัวแทนประเทศไทย และได้มงกุฎใหญ่ Miss Intercontinental สองพันสิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งถือเป็น Miss Intercontinental มงแรกของไทย และเป็นคนที่ สี่สิบสาม ของโลกอีกด้วยครับต่อมาในปี สองพันสิบเก้า เฟิร์สหวังที่ไม่หยุดหวัง ก็มุ่งต่อในสายนางงาม เข้าร่วมการประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ซึ่งในครั้งนี้สามารถผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง เฟิร์สหวังก็เข้าร่วมการประกวดแก้มืออีกครั้งบนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็เข้ารอบ สิบเอ็ด คนสุดท้าย และในปี สองพันยี่สิบสาม เฟิร์สหวังก็มาตามเสียงเรียกร้องของแฟนคลับ เข้าร่วมการประกวด Miss Supranational Thailand ซึ่งได้คว้ามงกุฎรางวัลชนะเลิศ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับเป็นตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมการประกวดที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นบางส่วนจากชาวต่างชาติมาฝากกันครับ ว่าพูดถึงเฟิร์สหวังอย่างไรกันบ้าง แต่บอกก่อนเลยว่ามีทั้งความคิดเห็นทางด้านบวกและด้านลบ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการแข่งขัน เราเริ่มต้นกันที่เพื่อนชาวฟิลิปปินส์ของเรากันก่อนเลย ท่านนี้บอกว่าเฟิร์สหวังไม่ได้มีความสวยดุเลย เธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าหืมและมีเพื่อนชาวเพจฟิลิปปินส์ก็มาตอบต่อว่า ฉันว่าเธอดูดีขึ้นในตอน เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง แต่เธอปรับเปลี่ยนใบหน้าจนดูไม่เป็นธรรมชาติ ชาวฟิลิปปินส์อีกคนมาตอบว่า ฉีดยาอีกแล้ว เธอดูเป็นตัวสำรองมากกว่า ซึ่งอาจจะเป็นแผนของทีมเธอก็เป็นได้ ชาวต่างชาติท่านนี้บอกว่า น่าประทับใจ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยตั้งใจกับทุกเวที ชาวเน็ตจากเปรูบอกว่า ร้อนแรงมาก ด้วยรักจากเปรู และก็มีคอมเมนต์ต่างชาติหลาย ๆ ท่านที่มองว่าเฟิร์สหวังดูร้อนแรง พร้อมส่งกำลังใจ ส่งหัวใจ คอมเมนต์ให้กับเฟิร์สหวังเป็นกำลังใจให้กันอย่างมากมายเช่นกันครับ ซึ่งก็มีทั้งคอมเมนต์ทั้งด้านบวกและด้านลบ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการแข่งขัน ต่างก็คอมเมนต์ข่มสร้างความเหนือกว่าให้กับนางงามที่ตัวเองเชียร์ พวกเราก็คงต้องช่วยส่งกำลังใจเชียร์ตัวแทนของเราให้ไปถึงฝั่งฝันกันนะครับ โดยการประกวดในรอบ final Miss Supranational สองพันยี่สิบสาม จะประกวดตามเวลาประเทศไทยในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เวลาตีหนึ่งห้านาที อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ และก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ